สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาฟันธงเลขเด่น 2 ตัวล่างครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่าง จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่นชุดฟันธง 2 ตัวล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูการคิดคำนวณสูตร หลักสิบหลักหน่วยในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างชุดฟันธงนะครับ ในชุดนี้ งวดล่าสุดครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับ ผมก็นำสูตรนี้ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ สรุปเลขหลักสิบล่างครับทั้งหมดด้วยกัน 5 สูตร สรุปเลข 5 สูตรชนกันครับ มีเลข 1 เลข 2 สรุปเลข 5 สูตรชนกันได้เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 7 เลข 9 ครับ หลัก 10 ผลการ ออกสลากครับเข้าหลัก 10 คือเลข 1 นะครับ ในงวดล่าสุดครับ ส่วนหลักหน่วยครับ ส่วนหลักหน่วยในสูตรชุดเดียวกันครับ ในสูตรฟันธงเช่นเดียวกันครับ หลักหน่วยล่างครับ สูตรล่าสุดนะครับ ในงวดล่าสุดครับ 5 สูตรชน ได้เลขเด่นอยู่ 4590 ครับ 4590 หลักหน่วยครับ ผลการเข้าก็คือ 9 ครับ ในชุดสรุปนะครับ ที่ผมจับคู่ไว้นะครับ ในชุดฟันธงนะครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ หลัก 10 หลักหน่วยครับ จับคู่ชุดนะครับ เป็นชุดทั้งหมด 20 ชุดนะครับ 20 ชุดนะครับ ที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับ ที่ลงคลิปไปนะครับ สรุปชุดเด่นไว้นะครับ ที่ ดึงเด่นจาก 20 ชุด ดึงเด่นมา 4 ชุดครับ มา 4 ชุด 1 4 1 9 6 4 และ 69 ครับ แต่ผมเน้นไปที่ 64 ครับ ผลการออกก็คือเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดล่าสุดครับ งวดวันที่ 16 มีนาครับ คือเลข 19 ครับ นี่คือตามสูตรในคลิปนี้ครับ ที่ผม ลงให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในงวด วันที่ 16 มีนาคมครับ ผลการออกก็คือเข้า 19 ครับ เข้า 19 ตัวนี้ครับ แต่ 64 ไม่มาเลยครับ นี่คือชุดงวดล่าสุดครับ วันที่ 16 มีนาคม นี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้ลงคลิป ให้สมาชิกดูในงวดล่าสุดนะครับ มาดูการคิดการคำนวณสูตรนะครับหลัก10นะครับ ในคลิปนะครับสูตรหลัก10ทั้งหมด5สูตรครับ หลักหน่วยหลัก10ล่างครับ5สูตรเมื่อได้เลข5สูตร ผมก็จะนำเลข5สูตรชนกันนะครับใน หาชนเพื่อหาเลขตัวเด่นวางหลัก10ครับ มาดูการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรทั้ง5สูตรครับผมก็จะนำเลขรางวัลที่1นะครับ งวดวันที่16มีนาคม2564ออก890 422และในไทย2ตัวล่างคือ19ครับ3ตัว ล่างครั้งที่1ครับ036ครั้งที่2 902ครั้งที่3 396ครั้งที่4 256เป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับในสูตรหลัก10ทั้งหมด5สูตรนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับในสูตรหลัก10สูตรที่1ครับเลขท้าย2ตัวล่างในชุดฟันธงนะครับ สูตร1ให้นำหลัก10นำหลัก10ล่างบวกเลขคงที่คือ4ครับหลัก10ล่างงวดล่าสุดคือ1ครับบวกเลขคงที่คือ4เท่ากับ1บวก4นะครับเท่ากับ1บวก4 1บวก4เท่ากับ5ครับได้เลข5เลขทำสูตรครับ ได้เลข5ก็เขียน5ครับแต่สูตรนี้รับลด2แต้มครับ5 4 3ครับบวกเพิ่ม1แต้มคือ6ครับแถวที่1 2 3 4 5 6ครับแถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ3คู่กับ8 4คู่9 5คู่0 6คู่กับ1ครับจะได้สูตรที่1ครับ3 4 5 6 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่1ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับสูตรที่2ให้นำหลักพันบวกหลัก10ล่างครับหลักพันรางวัลที่1งวดล่าสุดครับคือ0ครับบวกหลัก10ล่างคือ1ครับเท่ากับ0บวก1นะครับ ในสูตรที่2ครับพันบวก10ล่างเท่ากับ0บวก1 0บวก1เท่ากับ1ครับได้เลข1เลขทำสูตรครับ1ก็เขียน1นะครับนับลด1แต้มคือ0ครับบวกเพิ่มอีก2แต้มคือ2 3นะครับแถวที่1 0 1 2 3แถวที่2เป็นเลขแทนคู่นะครับแทนคู่กันกับแถวที่1ครับ0คู่กับ5 1คู่กับ6 2คู่กับ7 3คู่กับ8ครับจะได้สูตรที่2ครับ0 1 2 3 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่3ให้นำหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่1ครับหลัก10เลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดคือออก19ครับให้นำหลัก10บวกหน่วยนะครับเท่ากับ1บวก9ครับและบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้ง1ออก0 3 6เลขร้อยคือ0ครับเท่ากับ1บวก9บวก0นะครับในสูตรที่3ครับ10ล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่1เท่ากับ1บวก9บวก0 1บวก9เท่ากับ10 10บวก0เท่ากับ10นะครับเอา0ตัวหลังเลขทำสูตรครับตัวหลังเลขทำสูตรก็เขียน0นะครับนับลด1แต้มคือ9ครับบวกเพิ่มอีก2แต้มคือ1 2ครับแถวที่1 9 0 1 2แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ9คู่กับ4 0คู่5 1คู่6 2คู่กับ7ครับจะได้สูตรที่3ครับ9 0 1 2 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 เทียบนะครับหลักร้อย3ตัวล่างนะครับ3ตัวล่างครั้งที่ 2 หลักร้อยนะครับคือ9ครับนำเลข9ไปเทียบตั้ง นำเลข9ไปเทียบไปตั้งนะครับในสูตรที่2ครับหลักร้อยครั้งล่างที่2คือ9ครับนำเลข9ไปตั้งครับ9ตั้งก็นับลด2แต้มคือ8 7บวกเพิ่มอีก1แต้มคือ0ครับแถวที่1 7 8 9 0แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ7คู่กับ2 8คู่กับ3 9คู่กับ4 0คู่กับ5ครับจะได้สูตรที่4ครับ7 8 9 0 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับ สูตรที่5ให้นำหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3บวกร้อย3ตัวล่างครั้งที่4ครับหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3นะครับคือ3ครับบวกร้อย3ตัวล่างที่4คือ2ครับเท่ากับ3บวก2นะครับ ในสูตรที่5ครับ103ตัวล่างครั้งที่2บวก103ตัวล่างครั้งที่4เท่ากับ3บวก2 3บวก2เท่ากับ5ครับเท่ากับ5เอาได้เลข5เลขทำสูตรครับเลข5ก็เขียน5นะครับนับลด2แต้มคือ4 3ครับบวกเพิ่ม1แต้มคือ6ครับแถวที่1 3 4 5 6แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ3คู่8 4คู่9 5คู่0 6คู่กับ1ครับจะได้สูตรที่5ครับ3 4 5 6 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่5เมื่อได้เลขทั้ง5สูตรนะครับก็จะนับแต้มชนกันนะครับทั้ง5สูตรว่าเลขตัวไหนที่ชนทั้ง5สูตรก็จะเป็นเลขเด่นหลัก10ล่างในชุดฟันธงนะครับนับแต้มตั้งแต่เลข1กันเลยครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร สูตรที่4ไม่มีครับ7 8 9 0 2 3 4 5ไม่มีเลข1ครับต่อไปเลข2ครับ สูตรที่1เลข2ไม่มีครับ3 4 5 6 8 9 0 1ไม่มีเลข2ก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3ไม่มีเลข3ครับ9 0 1 2 4 5 6 7ไม่มีเลข3ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข4ครับ1สูตรสูตรที่2เลข4ไม่มีนะครับ0 1 2 3 5 6 7 8ไม่มีเลข4ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข5ชน5สูตรเป็นตัวที่1ครับเลข5ครับ เลข5ชน5สูตรนะครับ ต่อไปเลข6ครับเลข6 1สูตร2สูตร3สูตร สูตรที่4ไม่มีเลข6ครับไม่มีเลข6ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข7ครับ1เลข7สูตรที่1ไม่มีเลข7ครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข8ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข8ไม่มีนะครับ9 0 1 2 4 5 6 7ไม่มีเลข8ครับต่อไปเลข9ครับ1สูตรสูตรที่2เลข9ไม่มีนะครับ0 1 2 3 5 6 7 8ไม่มีเลข9ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข0ชน5สูตรครับเลข0ชน5สูตรครับ ครบทั้ง10ตัวเลขครับทั้ง10ตัวเลขที่ชนในตำแหน่งเลข หลัก10ล่างในชุดฟันธงครับเด่น2ตัวครับ5กับ0ครับ5กับ0จากการสรุปเลขสูตรทั้งหมดนะครับ5สูตรนะครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5ครับสรุปนับแต้มชนทั้ง5สูตรนะครับได้เลขชนกันทั้ง5สูตรที่2ตัวครับ5กับ0ครับนี่คือเลขเด่นหลัก10เลขท้าย2ตัวล่างในสูตรชุดฟันธงนะครับมาดูด้านหลักหน่วยกันต่อครับด้านหลักหน่วยในชุดฟันธงครับวิธีการคิดการคำนวณในสูตรหลักหน่วยเช่นเดียวครับก็นำเลขท้าย เลขรางวัลที่1งวดล่าสุดเลขท้าย2ตัวล่างเลขท้าย3ตัวล่างงวดวันที่16มีนาคม2564มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับมาดูสูตรที่1ครับทั้งหมดมีด้วยกัน5สูตรนะครับ5สูตรเมื่อตีตัวเลขทั้ง5สูตรแล้วก็จะนับเลขชนทั้ง5สูตรเพื่อจะหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับเลขหลักหน่วยล่างในชุดฟันธงครับมาดูสูตรที่1ครับสูตรที่1ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักแสนรางวัลที่1คือ8ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ9ครับเท่ากับ8บวก9ครับในสูตรที่1ครับแสนบวกหน่วยล่างเท่ากับ8บวก9 8บวก9เท่ากับ17ครับเอา7ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้7ก็เขียน7นับลด2แต้มคือ6 5ครับแถว บวกเพิ่ม1แต้มคือ1แต้มคือ8ครับแถวที่1 5 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่กับแถวที่1นะครับ5คู่0 6คู่1 7คู่2 8คู่กับ3ครับจะได้สูตรที่1ครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่1ครับต่อไปสูตรที่2ครับให้นำหลัก10บนบวกหลักหน่วยล่างครับหลัก10บนงวดล่าสุดคือ2ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ9ครับเท่ากับ2บวก9นะครับในสูตรที่2ครับ10บนบวกหน่วยล่างเท่ากับ2บวก9 2บวก9เท่ากับ11นะครับเอา1ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้1ก็เขียน1ครับนับลด1แต้มคือ0บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ2 3ครับแถวที่1 0 1 2 3แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ0คู่กับ5 1คู่6 2คู่7 3คู่กับ8ครับจะได้สูตรที่2ครับ2 3 4 0 1 2 3 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่3ให้นำหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2บวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่3ครับหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2ครับครั้งที่2คือ2ครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่3คือ6ครับเท่ากับ2บวก6นะครับ ในสูตรที่3ครับหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2บวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่3เท่ากับ2บวก6 2บวก6เท่ากับ8ครับได้เลข8เลขทำสูตรครับได้8ก็เขียน8นะครับนับลด1แต้มคือ7บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ9 0ครับแถวที่1 7 8 9 0แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ7คู่กับ2 8คู่3 9คู่4 0คู่กับ5ครับจะได้สูตรที่3หลักหน่วยล่างครับ7 8 9 0 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับให้นำหลักหน่วย3ตัวล่าง ครั้งที่ 1 เทียบนะครับหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ออก 0 3 6 หลักหน่วยคือเลข 6 มาตั้งมาเทียบนะครับเท่ากับหน่วยครั้งที่ 1 เทียบนะครับเท่ากับ 6 มาตั้งครับ 6 ตั้งตั้ง 6 นับลด 1 แต้มคือ 5 ครับบวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 7 8 ครับแถวที่ 1 5 6 7 8 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ 5 คู่กับ 0 6 คู่กับ 1 7 คู่กับ 2 8 คู่กับ 3 ครับจะได้สูตรที่ 4 ครับ 5 6 7 8 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 4 ครับต่อไปสูตรที่ 5 สูตรสุดท้ายครับหลักหน่วยครับให้นำหลัก 10 บวกหลักหน่วยล่างบวกเลขที่คือ 3 ครับเลขท้าย 2 ตัวล่างว่าสูตรออก 19 ครับเท่ากับนำหลัก 10 ก็คือ 1 ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ 9 ครับบวกเลขที่คือ 3 เท่ากับ1บวก9บวก3ครับในสูตรที่ 5 ครับ 10 บวกหน่วยล่าง และบวกเลขที่คือ 3 เท่ากับ1บวก9บวก3 1บวก9เท่ากับ 10 10บวก3เท่ากับ 13 ครับเอา 3 ตัวหลังเลขทำสูตรครับนับลดเขียน 3 ไว้นะครับนับลด1แต้มคือ 2 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 4 5 ครับแถวที่ 1 2 3 4 5 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ 2 คู่ 7 3 คู่ 8 4 คู่ 9 5 คู่กับ 0 ครับในสูตรที่ 5 ครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ครับนี่คือสูตรที่ 5 ครับเมื่อได้เลขทั้ง 5 สูตรครับก็จะนับแต้มทั้ง 5 สูตรชนกันเพื่อไปหาเลขเด่นเลขหลักหน่วยล่างในสูตรชุดฟันธงนะครับมานับแต้มแต่เลข1ครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่ 3 ไม่มีเลข1ครับ7 8 9 0 2 3 4 5 ไม่มีเลข0ไม่มีเลข1ครับต่อไปเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข2ชน5สูตรเป็นตัวที่1ครับ เลข2ครับชน5สูตรครับเป็นตัวที่1ครับต่อไปเลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข3ชน5สูตรเป็นตัวที่2ครับ เลข3ชน5สูตรครับต่อไปเลข4ครับเลข4สูตรที่1เลข4ไม่มีครับ5 6 7 8 0 1 2 3ไม่มีเลข4ครับต่อไปเลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับ เลข5ชน5สูตรนะครับเลข5ครับ ชน5สูตรครับต่อไปเลข6ครับ เลข6นะครับเลข6ครับเลข6ต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3ไม่มีเลข6ครับ7 8 9 0 2 3 4 5ไม่มีเลข6ครับต่อไปเลข7ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับ เลข7ชน5สูตรนะครับต่อไปเลข8ครับเลข8ครับเลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข8ชน5สูตรครับ เลข8ชน5สูตรนะครับต่อไปเลข9ครับ1สูตรที่1เลข9ไม่มีครับ5 6 7 8 0 1 2 3ไม่มีเลข9ครับต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข0ชน5สูตรครับ เป็นตัวที่6นะครับสรุปเลข หลักหน่วยล่างในสูตรชุดฟันธงนะครับในสูตรชุดฟันธงเลขที่สรุปชนทั้ง5สูตรได้เลขเด่นอยู่ที่6ตัวนะครับชน5สูตรได้เลขเด่น6ตัวก็มีเลข2เลข3เลข5เลข7เลข8เลข0ครับ2 3 5 7 8 0ครับนี่คือเป็นเลขหลักหน่วยล่างในชุดฟันธงนะครับมาดูสูตรต่อไปครับสูตรมาครบ2ตัวล่างครับผมจะนำสูตรมาครบ2ตัวล่างไปชนกับสูตรหลัก10และหลักหน่วยครับแล้วก็จะจับคู่ให้สมาชิกได้ดูนะครับในชุด2ตัวล่างครับ มาดูสูตรชุดฟันธงนะครับมาเลขชุด2สูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับเมื่อ รู้วิธีการคิดการคำนวณผมก็นำแต้มที่ คิดคำนวณได้ครับมาชนกันเพื่อหาเลขเด่น มาครบ2ตัวล่างครับไปชนกับสูตรหลัก10และหลักหน่วยครับมาดูสูตรที่1ครับมี2สูตรครับนำเลขรางวัลที่1งวดล่าสุดนะครับ890244มาตั้งครับ89นะในงวดล่าสุดในงวดถัดไปงวดหนึ่งครับประธานโทษครับ ให้นำเลขรางวัลที่1งวดถัดไปอีกงวดหนึ่งครับงวดของวันที่นะครับ งวดวันที่1นะครับวันที่1มีนาคม2564มาตั้งครับออก835 538มาตั้งครับ835 538มาตั้ง นำเลขรางวัลที่1งวดวันที่16มีนาคมงวดล่าสุดครับ490 422มาบวกครับ490 422มาบวกให้ตรงหลักครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนตรงหลักใครหลักมันนะครับ บวกลงมา2แถวครับบวกลงมา2แถวเป็น4แถวทั้งหมดครับ วิธีการบวกครับมาดูครับ2บวก8เท่ากับ10เอา0ตัวหลังครับ0บวก2เท่ากับ2ครับเลขทำสูตรคือ0กับ2ครับต่อไปครับหลัก10ครับ2บวก3เท่ากับ5ครับ5บวก2เท่ากับ7ครับเลขเด่นก็คือ5กับ7ครับต่อไปหลักร้อยครับ4บวก5เท่ากับ9ครับ9บวก4เท่ากับ13บวก3ตัวหลังครับเท่ากับเลขเด่นก็คือ9กับ3ครับ ต่อไปหลักพันครับ0บวก5เท่ากับ5ครับ0บวก5เท่ากับ5ครับเลขเด่นคือเลข5เลข5ครับต่อไปหลักหมื่นครับ9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับเลขทำสูตรก็คือ2กับ9ครับต่อไปหลักแสนครับ8บวก8เท่ากับ16ครับเอา6ตัวหลังครับ6บวก8เท่ากับ14 4ตัวหลังครับเลขทำสูตรคือ6กับ4ครับสรุปเลขเด่นในสูตรที่1ครับ6 2 5 9 5 0 4 1 5 3 7 2ครับมีทั้งหมดนะครับ นับเรียงตามตัวเลขครับเลข1ครับ1มีครับเลข1ครับ เลข1เลข2ครับเลข2ครับเลข3ครับ เลข3นะครับเลข4ครับ เลข4นะครับ เลข5ครับเลข5นะครับเลข5ครับ เลข6ครับเลข6นะครับ เลข 6 เลข 7 เลข 8 ไม่มีเลข 7 มีครับ เลข 7 นะครับ เต็มนะครับเลข 7 ครับ เลข 8 ไม่มีครับ 90 ครับเลข 9 เลข 0 ครับ 9 กับ 0 ครับ 9 กับ 0 หลุดไปครับ 1 2 3 สรุปนะครับเลขเด่นคือ 1 2 3 4 5 6 7 9 0 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 0 ขาดเลข 8 ไปครับในสูตรนี้ครับมาดูสูตรที่ 2 ครับสูตรที่ 2 ให้นำเลข รางวัลที่ 1 งวดล่าสุดมาตั้งครับซึ่งออก 890 422 มาตั้งครับนำเลขคงที่คือเลข 3 ไปบวกให้ตรงหลักใครหลักมันครับทุกหลักครับเลข 3 ไปบวกให้ตรงทุกหลักครับวิธีการนะครับ3บวก2เท่ากับ5ครับบวกลงมา2แถวครับ3บวก2เท่ากับ5นะครับ5บวก3เท่ากับ8ครับเลขเด่นคือ5กับ8ครับหลัก10ครับ3บวก2เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8ครับเลขเด่นคือ5กับ8ครับหลักร้อยครับ3บวก4เท่ากับ7ครับ7บวก3เท่ากับ10เอา0ตัวหลังครับเลขเด่นคือ7กับ0ครับ หลักพันครับ3บวก0เท่ากับ3ครับ3บวก3เท่ากับ6ครับเลขเด่นคือ3กับ6ครับหลักหมื่นครับ3บวก9เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก3เท่ากับนะครับ2บวก3เท่ากับ5ครับ ในเลข5นะครับเลขเด่นคือ2 5ครับหลักแสนครับ3บวก8เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก3เท่ากับ4ครับเลขเด่นคือ1กับ4ครับสรุปเลขเด่นนะครับในสูตรนี้ครับมีเลข1เลข2เลข3เลข7เลข5เลข4เลข5เลข6เลข0เลข8ครับสรุปนะครับเลข1ครับ ยกมานะครับ1 1ครับเลข1ครับ2ครับเลข2ครับต่อไปเลข3ครับ ต่อไปเลข4ครับ เลข4ครับเลข5ครับ เลข5ครับเลข6ครับเลข6นะครับ เลข7ครับ เลข7เลข8นะครับเลข7เลข8ครับ เลข9ครับ9 9ไม่มีครับเลข0ครับ0นะครับ0นะครับสรุปตัวเลขนะครับชนในสูตรนี้ครับ ในสูตรนี้ที่ชนกันครับเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข0ครับขาดเลข9ไปนะครับ มาสรุปเลข2สูตรชนกันครับสูตร1สูตร2ชนครับเพื่อที่หาเลขเด่นนะครับไปชนกับสูตรหลัก10และหลักหน่วยในชุดฟันธงครับนับแต้มครับ1เลข1ชนนะครับเลข1ชนนะครับเด่นครับเลข1ครับเลข2เลข2ชนนะครับเลข2ชนครับ ต่อไปเลข3ครับ3 3ชนครับเลข3ชนนะครับ ต่อไปเลข4ครับ4 4ชนครับ4ชนนะครับ ต่อไปเลข5ครับ5 5ชนนะครับเลข5ชนครับ ต่อไปเลข6 6ชนครับเลข6ชนครับ ต่อไปเลข7 7 7ชนครับเลข7ชนนะครับ ต่อไปเลข8นะครับเลข7นะครับ ต่อไปเลข9 9ไม่ชนครับเลข0 0 0ชนครับเลข0ชนครับ สรุปเลขเด่นนะครับสรุปเลขเด่นเลข เด่น มาครบ2ตัวล่างครับมีเลขเด่นก็คือเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข0ครับ1 2 3 4 5 6 7 0ครับทั้งหมดมี8ตัวเลขด้วยกันครับขาดเลข8กับเลข9ครับขาดเลข8กับเลข9ฉะนั้นเลข8กับเลข9ตำแหน่งเลขท้าย2ตัวล่างจึงไม่เด่นครับ มาดูการ สรุปนะครับผมจะนำหลัก10และหลักหน่วยนะครับมาชนกับ เลขท้ายเลขมาครบ2ตัวล่างครับมาดูสูตรนะครับ หลัก10นะครับจากการสรุปสูตรนะครับสูตรหลัก10สรุปเลขเด่น5สูตรชนครับเลข2ตัวคือ5กับ0ครับ5กับ0ในตำแหน่งหลัก10นะครับหลัก10มี5กับ0ครับหลัก10นะครับ5กับ0นะครับ5กับ0ครับ และด้านหลักหน่วยครับจากการสรุป5สูตรเช่นเดียวกันครับสรุป5สูตรเช่นเดียวได้เลขเด่น2 3 5 7 8 0ครับ2 3 5 7 8 0ครับหลักหน่วยคือเลข2ครับเลข2เลข3ครับ เลข5ครับ เลข7ครับ เลข8ครับ เลข0ครับ มาสรุป ชนกับสูตรมาครบ2ตัวล่างครับที่สรุปไว้ครับ5กับ0ชนครับ5ชนครับ0ชนครับเลขหลัก10ชน2ตัวเลยครับเลขเด่นนะครับหลัก10ชน2ตัวคือ5กับ0ครับ5กับ0นะครับชน2ตัวนะครับ5กับ0นะครับและหลักหน่วยครับ นำหลักหน่วยไปเทียบชนนะครับ หลักหน่วยชนคือ2 2ชนครับ3 3ชน5 5ชน7 7ชน8ไม่ชน0ชนครับสรุปนะครับที่ชนมี2ชนนะครับ3ชนครับเลข2ครับ เลข2ครับเลข3ครับ เลข5ชนนะครับเลข5ชนนะครับ เลข7ชนครับ7ชนนะครับเลข8ไม่ชนเลข0ชนครับ เลข0ชนนะครับ8ไม่ชน0ชนครับสรุปนะครับ เลขเด่นนะครับหลักหน่วยล่างครับเลขชนกัน สูตรนะครับหลักหน่วยไปชนกับเด่นเลขเด่นมาครบ2ตัวล่างครับเลขเด่นก็คือ2 3 5 7 0ครับ5ตัวครับนี่คือหลักหน่วยผมจะจับคู่นำหลัก10จับคู่หลักหน่วยชุด2ตัวล่างครับ มาดูการจับคู่2ตัวล่างชุดฟันธงครับผมจะนำหลัก10 2ตัวครับ5กับ0ครับจับคู่กับหลักหน่วย5ตัวครับ2 3 5 7 0ครับจะได้ชุด2ตัวล่างดังนี้ครับ ดูชุด2ตัวล่างครับ5วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย5ตัวครับจะได้5 2 5 3 5 5 5 7 5 0ครับ0วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย5ตัวครับจะได้0 2 0 3 0 5 0 7 0 0ครับ ทั้งหมด10ชุดนะครับ ใน 10 ชุดนี้ครับผมก็สรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นครับทั้งหมด 10 ชุด 52 53 55 57 50 ครับ 02 03 05 07 00 ผมสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นครับ ผมสรุปไว้ 4 ชุดนะครับจาก 10 ชุดก็จะเหลือ 4 ชุดครับมี 53 50 03 และ 05 ครับ 4 ชุดนี้ ชุดไหนจะเด่นที่สุดจะมาตามสูตรคำนวณครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางใน ชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างชุดฟันธงครับจะมาตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่า เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 เลขสรุปชุดเด่นนะครับสูตร ชุดฟันธงจะเดินต่อหรือไม่ครับก็ต้องมาลุ้นกันครับทั้งหมด 10 ชุดนะครับจับคู่ 2 ตัว 10 ชุดก็จะเหลืออยู่ 4 ชุดครับชุดเด่นเน้นชุดเดียวครับเน้นไปที่ 53 ครับ ความน่าจะเป็นเน้นไปที่ 53 ชุดเดียวก็คือชุดฟันธงเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางให้กับสมาชิกได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลข หลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่นชุด ฟันธง2ตัวล่างสรุปเลขเด่นให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับไปสมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ